ก็คือถ้าเกิดว่าจะแขวน1คน
ค่ะ
นะฮะก็คือเอาให้ตายเลยเนี่ย 4,000 4,000 นะครับเอาให้ตายเลยนะ
อืม อืม
เอาให้ตายเลยนะฮะส่วนเหยื่อที่โดน
ค่ะ
และ inbox มาเนี่ยนะครับ มีตั้งแต่หลักหมื่นที่อยู่ในเอกสารเมื่อกี้เนี่ยนะฮะมีตั้งแต่หลัก
ค่ะ
50,000 นะครับหลักแสน
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
อยู่ในนี้และก็มากกว่านั้นด้วย
อืม
ก็อย่างที่บอกน่ากลัวคืออย่างนี้ก็วิงวอนนะครับถ้าเกิดทางเพจคุณรถฟังอยู่ก็ยุตินะครับอย่าอย่างนี้ดีกว่าแล้วเพจอื่นที่เอาไปแชร์ก็ฝากด้วยครับ
มันน่ากลัว
ช่วยหาข้อมูลหน่อยดีกว่าที่จะให้มาเกิดประเด็นกันเกิดปัญหากันวันนี้เนี่ยคุณเคนโด้เครียดนะครับเพราะว่าเขาทำความดีช่วยสังคมมาโดยตลอดแล้วมาเจออย่างนี้อีกแล้วเจอทุกวันนะช่วงที่ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยอัดมาโดยตลอดเลยก็ยังงงอยู่เลยพอวันนี้ประสานไปกับทางดีไซน์เนี่ยบอกไม่ทราบเลยว่ามีหมายจับจะออกคุณเคนโด้แล้วยังไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ทั้งที่การเป็นพยานแล้วเรื่องนี้ทุกอย่างให้ปากคำไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะครับ